นั่นแหละใส่ลงไปเลย หม่องใดมันหอมมันแซ่บใส่ลงไปพี่น้อง ใบแมงลักกับผักอีตู่ คนจักหน่อยบัดนี้ ปิดแก๊สละบัดพี่น้องแล้วได้เด้อบัดนี้ เบิ่ง ตำ <coughs> แกงเฮาเนาะพี่น้องใส่พริก ใส่พริก ใส่หอมบัดนี้ ใส่หอมลงไป เออ โคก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  ใส่บักพริกลงไปบัดครับพี่น้อง ใส่พริกลงไปเด้อนี่ก็ตำข้าวเบียร์ หลังจากได้ข้าวเบียร์แล้ว ใส่ข้าวเบียร์ลงไปบัดนี้ นะมาโคเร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 จักหน่อย เออ โคเรโคเรโคเรเออนั่นแหละ เออคือสิหอมคักแล้วบัดนี้ มา คือบ่บัดนี้ โอ้ใช้ได้ เอา พอละเฒ่า นี่หมกหน่อไม้ใส่หม้อ ขี้คร้านหาใบตองเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิมีเครื่องปรุงเฮานี่ปลาแดก ผงชูรสเกลือ รสดี นี่ อันนี้ใส่เกลือลงไปก่อน บัดนี้ <coughs> ในบ้านนี่ทางนี้สิใส่รสดีจักหน่อยมันจั่งแซ่บว่าซั้น ขาดบ่ได้เลย ผงนัว ใส่บ่หลายนะครับ พอปลาแดมปลาแดม อันนี้ที่เด็ดที่เด็ด ปลาร้า ไผมักหลายก็ใส่หลายเอาเด้อ
อะไรก็เข้มนะ
ไผมักน้อยก็ใส่น้อยใส่หลายก็เค็มว่าซั้น โคเละโคเละโคเละบัดนี้ คนเลยบัดนี้ทีนี้คนเลยบัดนี้บึ้ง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 
ทำไมยังแข็งอยู่ในช่องฟิต
หน่อไม้ก็อยู่กอนั่นแหละครับที่ว่าไปถ่ายคลิปแหละครับ ถ่ายคลิปอยู่กอเดียวแหละหมดปี ออกหมดปีดี ขึ้นหม้อแล้วพี่น้อง เปิดเลยบ่ ปิดเตาแล้ว นี่ ให้มันจะเดือดจักหน่อยก่อนพี่น้องเด้อ น้ำเดือดแล้วเราก็คนเรื่อยๆนะพี่น้องเด้อ เพราะว่าข้าวเบียร์มันเหนียว ฟ้าวคนมันสิติดก้นหม้อ คนจักหน่อย นี่นะครับ หมกได้มาหมกหน่อไม้ใส่หยังใส่ไก่บ่ โอ้ย หอมเลย ขนาดไก่บ่ทันสุกเลยนี่ เดือดปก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 เลยพี่น้อง ซิมเบิ่ง ครัวซิมเบิ่งแล้วมันหันบ่แซ่บบ่ จักหน่อยก่อน นี่แหละครับหมกหม้อ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ มื้อนี้ นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆ นะ คนลงไปฮอดไส้ฮอดพุงเลยพี่น้องเด้อมันติดหม้อเป็นข้าวเบียร์
ปิด
เป็นจั่งใด ไก่จะสุกแล้ว <coughs> เช็กไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เช็กว่าไก่มันสุกบ่
ก็มา
จักอีกรอบหนึ่งก็สิ แล้วล่ะสิได้ใส่ผักบาดนี้เราก็สิ ไก่สุกแล้วเราก็สิใส่ผักแล้วพี่น้อง นั่นแหละใส่ลงไปเลย หม้องใดมันหอมมันแซ่บใส่ลงไปพี่น้อง โอ้ผักก็มีหยังอ่ะมี ใบแมงลักกับผักอีตู่ ใบบัวเอ้ยบ่แม่นหัวหอม ใบหอม แค่นั้นล่ะพี่น้องของมันแซ่บๆ เฮ็ดอิหยังก็แซ่บคือเก่าของบ้านเรานั่นนะ เบิดแล้ว คนจักหน่อยบัดนี้ ปิดแก๊สแล้วบัดพี่น้องแล้วเด้อบัดนี้เบิ่ง โอ้รั่วดีขนาดเบิ่ง บ่อยากสิเว้าเลยบัดพี่น้องเบิ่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 ง